สวัสดีครับ ก็วันนี้พบกันนะครับก่อนวันหยุดยาว เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ สำหรับ CoachMai วันนี้พามาดู อีกคันนะครับโคมัสุสามตันนะครับเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้า นะครับ ก็มีการ test รถก่อนนะครับที่จะมีการส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เพื่อคุณภาพก็ บริการหลังการขายที่ดีนะครับ มือสองแท้ๆจากญี่ปุ่นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ ติดต่อมาทาง inbox ข้อความนะครับหรือกดไลค์กดแชร์ทั้งใน TikTok แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งใน YouTube นะครับของ CoachMai นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ ติชมนะครับ เข้ามาได้นะครับท่านใดที่สนใจ งานรถยกประเภทนี้นะครับสำหรับเจ้าของกิจการ ตอนนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกในเรื่องของ อการลดต้นทุนนะครับ ในการ ดูแลธุรกิจของท่านนะครับ ก็รถโฟล์คลิฟต์นะครับสามารถช่วยท่านได้ติดต่อเข้ามาเลยนะครับสวัสดีครับ